วาสนาเลดี้ปรางวาเลนไทน์ปีนี้โอบนิธิซุ่มทำของขวัญให้เองกับมือค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนๆลุ้นหนักว่าเมื่อไหร่จะเปิดตัวคบหากันสำหรับนางเอกคนสวยปรางกัณรันและพระเอกหนุ่มโอบนิธิ ซึ่งทั้งคู่ได้ออกมายอมรับว่ากำลังศึกษาดูใจกันและอยู่ในช่วงพัฒนาความสัมพันธ์ ส่วนวันวาเลนไทน์ปีนี้ก็หวานเจี๊ยบกันสุดๆ เพราะทั้งคู่ได้เฉลิมฉลองและใช้เวลาอยู่ด้วยกันกับสิ่งที่น่ารักไปกว่านั้น หนุ่มโอบยังได้ลงทุนลงแรงตั้งใจต่อดอกกุหลาบเลโก้เป็นดอกช่อสวยๆ เพื่อมอบให้กับสาวปรางอีกด้วยค่ะ ซึ่งหลายคนก็เห็นความน่ารักเอาใจใส่ขนาดนี้ก็ต่างอิจฉาวาสนาเลดี้ปรางจริงๆล่ะค่ะ